Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Uruk Uruk เนี่ย ผมจะพูดจากพื้นฐานไปแล้วค่อยๆลงลึกรายละเอียดไปเรื่อยๆนะ Uruk เนี่ย พื้นฐานคือเวลาเราเอาเมาส์ไปจี้เนี่ยมันจะบอกชื่อมันจะบอกอะไรคร่าวๆได้ ก็คืออย่างเช่น Curse Marauder Berserker วงเล็บ Legendary ชื่อตรงนี้มันจะบอกว่า Uruk ตัวนี้เนี่ย มีอาวุธที่เป็นอาวุธคำสาปเวลาฟันแล้วจะติดสาป แล้วก็อยู่เผ่า Marauder นะแล้ว Advance Class ก็คือ Berserker โอเคคราวนี้ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ย Uruk ตัวนี้เนี่ยจะถือดาบมือเดียวแล้วก็ถือโล่ นั่นหมายความว่า normal class ของมันคือ defender งงไหม ใช่ไหม คือ อย่างนี้เป็นต้นถือหอกตัวนี้ก็คือเป็นHunter เป็น Hunter แล้วมันเขียนว่าล่ะ Poisonous Poison ก็คือพิษอยู่เผ่า Warmonger แล้วเป็น Berserker ก็คือไอ้ตัวนี้เป็นถืออาวุธพิษแล้วอยู่เผ่า Warmonger แล้วก็ Advanced Class เป็น Berserker นะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ คราวนี้ พื้นฐานของ Uruk เราจะมาดูได้จากตรงนี้ก็คือเรามาดูที่ไกด์ นะ เสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นคลาสนี่คือ normal class normal class เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 4 5 6 มีอยู่6คลาสนะเกมมันบอกว่าอย่างนี้เกมมันบอกว่าWarrior ก็คือถือดาบมือเดียวไม่ถือโล่นั่นคือ Warrior ก็คือเวลามันฟันเราเราเคาน์เตอร์ด้วย Y ได้ Archer คือถือหน้าไม้ง่ายๆนะ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเขาบอกว่า Archer เนี่ยจะอ่อนแอต่อ Defender และ Savage นะก็คือคนป่า Hunter ล่ะ Hunter เนี่ย จะดีกับพวกสัตว์นะแล้วก็เหมือนกันอ่อนแอกับ Defender และ Savage เหมือนกัน Defender ก็คือพวกถือโล่ทั้งหลายอ่ะเป็น Defender หมดนี่คือ normal class นะ คลาสปกติ Savage อ่ะ Savage ถือขวานสองมือ เวลาเราฟันตัวไหนเนี่ยแล้วมันจะเอาหัวโขกเราอ่ะคือมีการเคาน์เตอร์เรานั่นน่ะคือ Savage ถือดาบสองมือ Orlock คือยักษ์ตัวใหญ่ๆ Orlock เนี่ยจะชนะ มันจะชนะไอ้ Savage กับ Defender แต่มันจะแพ้ Hunter กับธนู นี่คือ normal class โอเค เรามาดูก่อนดีกว่าว่าคลาสที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ มันเป็นยังไงบ้าง นี่คือ Orlock ตัวใหญ่ อย่างนี้ Orlock นะตัวใหญ่ Orlock ตัวนี้จะไม่มีเผ่า ก็คือจะไม่มีความสามารถของเผ่าอันนี้เราก็ดูไปอันนี้คือ Defender ถือโล่ อันนี้ถือหอกคือ Hunter นะนี่ถือหน้าไม้ก็คือเป็น Archer เป็นธนูนี่ถือขวานสองมือคือ Savage นะอันนี้ถือดาบมือเดียวคือเป็น Warrior เห็นไหมดูง่ายๆเรา ดูภาพรวมก็ได้อันนี้ขี่สัตว์ก็จริงแต่ถือดาบมือเดียวก็คือ Warrior นั่นเองขี่สัตว์ไม่ต้องไปนับมัน ไอ้นี่ถือหน้าไม้ก็คือธนู นะคราวนี้คุณอยากจะรู้ว่าอะไรแพ้อะไรก็มาดูที่ไกด์นะเนี่ยมาดูที่ไกด์แล้วก็มาดูตรงนี้ จบเรื่อง normal class หลังต่อไปนี้เราก็จะมาดู advanced class advanced class ก็จะมี Assassin เนี่ยผมจะพูดอย่างเร็วนะ เหมาะสำหรับเจอกับคน แบบคนมาบุกป้อมเราอย่างเงี้ยถ้าเขาลงไปนอนเขาจะไม่มีโอกาสเลยถ้าเจอ Assassin เขาจะตายพอเขาจะตายปุ๊บก็คือเราก็จะกันป้อมได้ทันที ถูกไหมเหมาะสำหรับเจอกับคน Beast Master ก็คือมันสามารถเรียกคารากอเรียกอะไรมาได้แล้วก็ฮิวสัตว์เราฮิวสัตว์ที่เป็นฝ่ายเราอะ Berserk Berserk จะโกรธเป็นพิเศษโกรธง่าย เอะอะโกรธเอะอะโกรธเวลามันโกรธพลังชีวิตเพิ่มด้วย Berserk จะเป็นอย่างนั้น Commander เรียกลูกน้องปักธงลูกน้องนี่จะคลั่งเป็นพิเศษเลยปักธงปุ๊บลูกน้องคลั่ง Destroyer ก็คือว่าปาระเบิดวางระเบิดเห็นวงกลมใหญ่ๆที่พื้นสีแดงเราต้องกระโดดหลบนั่นน่ะคือ Destroyer ไอ้นี่ก็เหมาะกับคนเพราะอะไรเพราะเวลามันโดนระเบิดปุ๊บเนี่ยเรามึนพอเรามึนปุ๊บไม้หมดไม้หมดเลยนะมีเท่าไหร่ก็หมดเลยนะ Marksman ก็คือ มันจะเป็นธนูนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลเรามากๆเนี่ย มันจะมีเส้นซิ่งอะไรอ่ะเดี๋ยวเล่นไปจะเจอมันจะเล็งมาที่เรามันจะเป็นเส้นนั่นคือมันกำลังเล็งหัวเราอยู่แล้วยิงหลบยากพอควร เอาไว้อยู่ในห้อง overload เนี่ย ไอตัวเนี้ย Marksman เนี่ยโหกระโดดเราอ่ะจะต้องกระโดดเป็นกบเลยแหละเป็นอย่างนั้น Slayer พวกนี้เนี่ยเวลาเรา สู้ประชิดตัวกับมันเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่ามันจะแบบเราจะฟันมันสักพักหนึ่งมันก็จะจับโขกจับโขกเราต้องแบบอาศัยจังหวะสวนเท่านั้น แทงเนี่ย มันจะอึดมันจะตัวหนาเป็นพิเศษแล้วมันจะมีธาตุคือว่ามันจะลงไปแล้วเพิ่มพลังชีวิตของมันได้จนเต็ม ถ้าเราฟันอยู่แล้วมันลงไปนั่งเนี่ย เราต้องรีบไปขัดจังหวะมันนะไม่งั้นพลังชีวิตมันเต็มเลย เราจะฆ่ามันเกือบตายไงมันไม่เกี่ยวเลย Tracker นี่ก็คือว่า Uruk ประเภทนี้เนี่ย เราหนีมันเราซ่อนมันซ่อนมันยาก มันจะดมกลิ่นตามรอยเราเจอตลอด เหมาะสำหรับ อยู่ในกลุ่มที่เราไม่ต้องการให้เจอ stealth แบบนี้เป็นต้น แต่ว่าผมว่า ไม่รู้นะ โอกาสเจอแบบนี้มันยากว่ะนะ Trickster ก็คือว่าไอ้ตัวนี้มันจะหลบว่องไว ที่ Trickster จะมีก็คือมันจะมีตัวหลอก ก็คือว่าตัวจริงมันอยู่ตัวเนี้ย แล้วมันจะเอาตัวหลอกขึ้นมาอีก 3 ตัว ซึ่งผมเคยลองแล้วนะ ตัวหลอกมันฟันเราเนี่ยเจ็บเหมือนกัน Trickster เนี่ย นี่ก็คือ Advance Class โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงเผ่าของ Uruk หลังจากเราคุยกันเรื่อง normal class advanced class ไปแล้ว มันก็จะมีเผ่าอีก Uruk แต่ละตัวเนี่ยจะมีเผ่า ก็คือจะสังกัดอ่ะ ก็อย่างก็เผ่ามีทั้งหมด 9 เผ่า เผ่าอันนี้เนี่ยก็คืออย่างเช่นมี Feral มี Machine เผ่า Machine เผ่า Marauder เผ่า Mystic นะ มันจะกำกับอยู่ในชื่อของตัว Uruk แต่ละตัวอยู่แล้วนะ ทุกตัวจะมีเผ่ากัปตันนะอย่างตัวนี้คือ Outlaw อ่ะ Fairy ตัวแรกเนี่ยแปลว่าไฟ Outlaw เป็นเผ่า Destroyer แปลว่า เป็น Advanced Class ส่วนมันถือ มันเป็น Orlock Orlock มันเป็น normal class เป็น Orlock เนี่ยมันจะบอกหมด ไอตัวนี้ก็คือ Poison คือพิษอยู่เผ่า Dark อะไรอย่างนี้เป็นต้น เผ่าเนี่ย มันมี mechanic ยังไงในเกมนี้ ก็คือ Overlord ตัวไหนก็แล้วแต่ที่ขึ้นมาเป็นตำแหน่ง Overlord อย่างตัวเนี้ยอยู่เผ่า Dark เนี่ย รูปแบบของป้อมจะเปลี่ยนไปนะ อย่างเช่น แต่ว่าผมยอมรับเลยว่าผมไม่รู้นะว่าเผ่า Dark เนี่ย พื้นที่ที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย พื้นที่พวกเนี้ย มันจะเปลี่ยนไป อย่าง Dark เนี่ยที่ผมสังเกตก็คือว่ามันจะมีพิษมากขึ้น มันก็ขึ้นอยู่มันก็จะเหมาะสมกับชุดของเรา ชุดของเราก็เป็นพิษถูกป่ะชุด Dark ของเราเนี่ยเป็นพิษ แล้วก็ไอพื้นที่ทั้งหมดรวมทั้งป้อมเราก็จะเป็นพวกพิษมากขึ้นนะ อย่างสมมุติว่าคุณเอาเผ่า Marauder เนี่ยเป็น Overlord คุณก็จะเจอเงินมากขึ้น เดินเดินไปเดี๋ยวจะเจอเงินตกอยู่แล้ว เพราะว่ามันชอบเงิน สมมติว่าคุณเอา Feral เผ่า Feral เนี่ยมาเป็น Overlord คุณก็จะเจอสัตว์มากขึ้น จะเจอ Graug มากขึ้น เพราะว่าถ้าคุณใส่ชุด Feral เนี่ย คุณสามารถสิง Graug สิง Drake ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำให้มันอ่อนแอก่อน เนี่ย อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ mechanic ของเผ่ากับอีกอันหนึ่งคือ สมมุติว่าตัวนี้อยู่เผ่า Dark เนี่ยจะมีท่าพิเศษของเผ่า Dark อย่างเช่นตัวนี้ก็คือจะฟันอย่างรวดเร็วใช้มีด นะ ฟันอย่างรวดเร็วอะไรก็ว่ากันไปอย่างเผ่า Feral อย่าง Outlaw เนี่ยก็คือจะยิงลูกตุ้มมัดขา เนี่ยอย่างเงี้ยเผ่า Outlaw เนี่ย จะยิงลูกตุ้มไปพินขาของศัตรูให้ล้มให้อยู่กับที่ อย่างตัวนี้ Feral ก็คือจะมีท่าอะไรเราก็มาดูตรงนี้ เนี่ย Feral ก็คือว่ามันจะวิ่งมาชนคุณพอคุณล้มเสร็จมันจะต่อยต่อยต่อยเจ็บหนักพอสมควรไอ้นี่ Feral นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วไม่มีอีกไหมอีกสักอันหนึ่ง อย่าง Slasher นี่คือมีท่าอะไร Slasher คือจะปาขวานจะปาไอเนี่ย จะปามีดอ่ะมันเรียกว่ามีดแต่ผมเห็นมันเป็นขวานนะมันจะปาเลย3อันเร็วๆเลยฟุบฟุบฟุบ3อันก็เจ็บหนักอยู่ไอตัวนี้ก็เจ็บหนักอยู่ นี่ก็คือเผ่านะ ก็คือ mechanic ของเผ่าก็น่าจะมีแค่นี้กับอีกอันนึงคือ เผ่าเนี่ย มีความสำคัญในการที่เราจะฟาร์มชุดด้วย อย่างเช่นชุดของเราเนี่ยมันจะเป็นชื่อเผ่านะเนี่ยอย่างชุด Feral ชุด Machine ชุด Marauder ก็คือ เป็นชื่อเผ่าแล้วเราก็ต้องพยายามหาเผ่าพวกนี้แล้วก็จัด เนี่ยก็มีอยู่ความสำคัญทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด3อย่าง กับเรื่องเผ่าของ Uruk ต่อไปเราก็จะมาดูทักษะต่างๆของ Uruk กัน Uruk แต่ละตัวจะมีทักษะ มันจะแบ่งเป็นทางซ้ายนะทางซ้ายก็คือสีแดงก็คือเป็นความแข็งแกร่งของ Uruk ตัวนั้น ทางขวาคือจุดอ่อนของ Uruk ตัวนั้นเนี่ย มันจะแบ่งเป็นซ้าย4ชนิดขวา4ชนิดแต่ก่อนที่ผมจะไปลงลึกตรงนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนว่ามันจะมี Epic กับ Legend แล้วก็ตัวขาว Uruk ทักษะมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวขาวก็อย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ตัวขาว รู้ได้ไงตัวนี้ตัวขาวสังเกตที่วงตรงใต้ตีนมันน่ะมันจะเป็นสีขาวเนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้เป็นสีขาวสีขาวเป็นยังไง คุณจะเห็นว่าถ้าคุณมาที่บวกเลขบวกตรงนี้เนี่ย Uruk ตัวนี้จะไม่มี ทักษะอะไรเลยที่เป็นสีส้ม ก็คือทักษะพิเศษ นะที่เป็นสีส้ม ถ้ามี1อันจะเป็น Epic อย่างเช่นตัวนี้มี1อันเห็นไหมใต้ตีนมันเป็นสีส้มเห็นไหมมันจะมี1อันที่เป็นสีส้มเนี่ย Epic Trait ก็คือ Fire Warder ก็คือว่าจะทำให้แก๊งทั้งหมดเนี่ยทนไฟที่อยู่ใกล้มัน นี่เป็นต้น สีม่วงก็คือ Legend ก็จะมีทักษะพิเศษสีส้มทั้งหมด 2 ชื่อ นะ ซึ่ง คุณจะได้แยกออกก่อนว่า Uruk ที่เป็นธรรมดาสีส้มและสีม่วงมันแบ่งกันตามแบบนี้ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมาดูว่าทักษะแต่ละทักษะของ Uruk ตัวนี้มันแบ่งเป็นยังไงผมจะมาบอกฝั่งความแข็งแกร่งของ Uruk กันก่อนนะ ซ้ายสุดเนี่ยคือ immune immune คือ ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยยิ่งมีเยอะยิ่งดีอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยพิษกับน้ำแข็งเนี่ยก็คือมันจะไม่ติดเลย ประมาณนี้โดนพิษแป๊บเดียวมันก็หายโดนพิษแป๊บเดียวก็หายคืออย่าเอาพิษไปเล่นกับมันเลยดีกว่าไอ้ตัวนี้ กับ สมมติว่าตัวนี้ซ้ายสุด immune อะไรพิษกับ curse ฮะ ยิ่งมีเยอะยิ่งดีไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ย immune 4อย่างเลยก็คือไฟพิษ curse สัตว์ทำอะไรมันไม่ได้เอากรอกมาทุบมันยังไงนะมันก็ไม่เจ็บไอ้ตัวนี้นะ เสร็จปุ๊บถัดไปคือ ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวหาไอ้ถัดไปก่อนที่มันเป็นรูปโกรธก่อนถัดไปคือความโกรธ มันจะโกรธอะไรเวลา Uruk โกรธจะตีแรงขึ้นและตีเร็วขึ้น อย่างไอ้ตัวนี้ถ้าใช้ท่า execute กับมันมันโกรธเลยนะยิ่งโกรธเยอะยิ่งดี ยิ่งมีแถวโกรธเยอะเนี่ยยิ่งดีเนี่ยอันนี้มีแค่1โกรธน้ำแข็ง อันนี้มีแค่1โกรธน้ำแข็งเราจะได้2อย่างแล้วนะซ้ายสุด immune ก็คือทนพิษทนธาตุ รองลงมาคือโกรธยิ่งโกรธเยอะยิ่งดี คลาสที่โกรธเยอะก็พวก Berserk Berserk นี่จะมีเยอะโกรธเยอะ ถัดมา ก็คือเกี่ยวกับ normal class advanced class แล้วก็เผ่า tribe ก็คือความสามารถของพวกนี้มีอะไรบ้าง มันจะไม่เหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นคลาสเดียวกันบางอย่างมีบางอย่างไม่มีนะคุณก็อาจจะมาอ่านตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้มันเป็น Advanced Class เป็น Commander Commander ก็จะมีปักธงอยู่แล้วมีเรียกลูกน้องเสริมมี พอมันตายพอไอตัวนี้ตายเนี่ยลูกน้องที่อยู่ใกล้ๆมันจะโกรธแล้วก็จะตีหนักเป็นพิเศษอะไรก็ว่าไปนะพอลงมาอีกทีก็เป็นเผ่ามัน Feral ก็คือลุก เข้าไปทำให้เราล้มแล้วก็ใช้กรงเล็บแบบฟาดฟาดเราตอนที่มันล้มนะ แล้ว normal class ของตัวนี้ก็คือเป็น hunter เราก็จะรู้แล้วว่า hunter แพ้อะไรชนะอะไรก็จากตรงนี้นะเกี่ยวกับคลาส normal class ทั้งหลายตรงนี้ พอมาตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับท่าพิเศษของเขาอย่างเช่นตัวนี้มีแก๊ง Uruk ตัวนี้มี อาวุธเป็นไฟ ตัวนี้มีสีส้มกี่อันเนี่ยจะเกี่ยวกับท่าพิเศษของเขาทั้งหมด เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมท่าพิเศษของมันมีอะไรบ้างก็คือ มีสีส้ม2อันก็ไปอ่านกันนะ ก็มีคารากอแพ็คก็คือสามารถที่ก็คือ มาพร้อมกับแก๊งคารากอ แล้วก็เวลา สามารถฆ่า พวก อะไรนะกรอกเนี่ยกรอกเนี้ยหมัดเดียวตายมันคืออย่าไปเอากรอกไปยุ่งกับมันไม่งั้นตายเลยกรอกก็ตายเลยนี่เป็นต้นท่าพิเศษของเขานะก็แค่นี้เดี๋ยวผมจะไล่ใหม่ซ้ายสุดก็คืออิมิว โกรธ แล้วก็เกี่ยวกับคลาส normal class แล้วก็ท่าพิเศษนะ เสร็จปุ๊บเรามาดูฝั่งที่อ่อนแอของมันบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ซ้ายไปก่อนนะ อย่างนี้ อันนี้นี่คือเวลาเจอมันจะวิ่งหนีก็คือเหมือนตาย วิ่งหนีก็คือเหมือนตาย คือเป็นอะไรที่แย่มากอย่ามีดีกว่าจริงๆถ้ามันวิ่งหนีคือวิ่งหนีไปเลยนะมันไม่กลับมาแล้วมันจะไม่หายด้วยอันนี้นะ แล้วก็คือกลัวมันกลัวมันจะกลัวเป็นพิเศษเลยไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ทางขวา ไม่เห็นเจอตอนนี้ ทางขวาก็คืออันนี้คือเจ็บหนักเป็นพิเศษเจ็บหนักเป็นพิเศษอย่างเช่นนี่โดนสัตว์โจมตีเจ็บหนักเป็นพิเศษโดนไฟเจ็บหนักเป็นพิเศษ โดนพิษเจ็บหนักเป็นพิเศษโดนท่า execute เจ็บหนักเป็นพิเศษโดนธนูยิงหัวเจ็บหนักเป็นพิเศษอันนี้ว่าไป เพราะฉะนั้นสองอันแรกเนี่ยซ้ายกับขวา AA เนี่ย คืออย่ามี แล้วอันที่3ล่ะมีได้ไหม dash อันที่3นี่ก็อย่ามีดีกว่านี่ dash คือมันจะมึนหัวคือมันไม่ทำอะไรเลยมันจะยืนกุมกระบาลมันแล้วมันก็จะโงนเงนเหมือนมันมึนอยู่อ่ะ มันจะไม่ทำอะไรคุณเลยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยถ้าโดนปักขาปั๊บมันจะเนี้ยมันจะทำท่าเนี้ยแล้วก็โงนเงนเป็นพิเศษ ซึ่งก็ยังมีดีกว่า คือจุดอ่อน3อันเนี้ยอย่ามี ส่วนอันสุดท้ายก็คือว่ามันสามารถเจ็บได้ด้วย ท่าเหล่านี้ ซึ่งมันไม่เป็นพิเศษแต่มันเจ็บได้ มีอูลุกบางตัวมีแค่จุดอ่อนมันจะมีแค่ทางขวาสุดอย่างเดียว3อัน3อันพวกนี้ มันจะไม่มีเลยนะ เพราะนั้นผมจะเรียงใหม่นะจากซ้ายไปขวานะ อันซ้ายสุดก็คือหนี มันจะวิ่งหนีระหว่างมันวิ่งหนีเนี่ยคุณสามารถใช้ stealth kill ฆ่ามันได้ รองลงมาก็คือเจ็บเป็นพิเศษเจ็บเป็นพิเศษนี่ตายง่ายโคตร อูลุกตัวไหนที่เจ็บอะไรเป็นพิเศษแล้วใช้ตัวนั้นไปฆ่ามันเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวมันตาย แล้วอันนี้คือ dash ก็คือว่ามึนงงคือกลัวมันกลัวมันเกลียวมันกลัวตัวนี้ก็คือมันจะไม่ทำอะไรเลยเหมือนกันมันจะไม่ทำอะไรเลยมันจะยืนงงยืนมึนอะไรของมันอะไป ซึ่ง อันนี้คือเจ็บได้แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากเหมือนกับอันที่สองนะ นี่ก็คือจุดแข็งและจุดอ่อนของอูลุก
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.